สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2565 นะครับตอนนี้เราอยู่กันบริเวณหน้าวัดศรีสาคามอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อประมาณ 14:50 ที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุเบื้องต้นเนี่ยได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า มีรถยนต์เก๋งคันสีแดงนี้นะครับซึ่งจอดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเป็นรถยนต์เก๋งสีแดงคันนี้ มาจอดบริเวณณตรงนี้เป็น ที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลมนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผู้ขับรถ คันสีแดงนี้เนี่ยก็ได้ลงมาจากรถนะครับแล้วก็พร้อมอาวุธปืนซึ่งอาวุธปืนที่เห็นด้านในเนี่ยครับ ก็จะเป็นอาวุธปืน M16 นะครับแล้วก็ในส่วนของ เจ้าของรถคันนี้เนี่ยได้ ลงมาพร้อมปืน M16 นะครับเมื่อลงมาปรากฏว่า อยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับก็ได้เกิด มีรถจักรยานยนต์มาเฉี่ยวชนผู้ที่ลงมาพร้อมอาวุธปืนนะครับจนทำให้เบื้องต้นเท่าที่ตำรวจแล้วก็สอบถามชาวบ้านแถวเนี้ยก็คือ รถจักรยานยนต์ชนกับ ผู้ที่ถือปืน M16 จนทำให้อาวุธปืน M16 เนี่ยตกลงไปและก็ยังไม่ได้ยิงกับใครนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลย จับ ผู้ที่มีอาวุธปืนที่ลงมาอยู่บนถนนนี้ได้นะครับ คนที่มีอาวุธปืนนะครับอยู่ในรถคันนี้นะครับปืนที่เห็นอยู่ในรถเป็นปืน M16 นะครับก็ตกอยู่บนถนนแล้วก็นำ กลับไปเก็บไว้ในรถคันนี้นะครับส่วน ผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นคนถูกชนก็คือคนที่ ถือปืนนะครับแล้วก็ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านแหลมนะครับก็ สอบถาม ผู้เห็นเหตุการณ์เพื่อสืบสวนหาความจริงนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆก็จะต้องสืบสวนกันต่อไปนะครับทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านแหลมนะครับอยู่ที่เกิดเหตุได้กันในส่วนของรถไว้นะครับซึ่งเป็น วัตถุพยานนะครับพร้อมในรถมีปืน M16 อยู่ด้วยนะครับก็ในส่วนของทางแนวทางการสืบสวนสอบสวนก็ต้อง เป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านแหลมก็ลงมาที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับตรงบริเวณที่รถจอด อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นเนี่ยบริเวณนี้ตรงข้ามกับรถนั่นคือ นะครับ ที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลมนะครับตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับรถนะครับซึ่ง แนวทางการสืบสวนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผู้ก่อเหตุที่ลงมาจากรถพร้อมปืน M16 เนี่ยจะยิงใครเพราะว่ายังไม่ได้ยิงนะครับ เกิดเหตุจักรยานยนต์มาชนผู้ที่มีปืนซะก่อนจนปืนตกทำให้ ไม่เกิดการยิงกันเกิดขึ้นนะครับ ก็เบื้องต้น สรุปรายงานเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวผู้เกี่ยวข้องทางเจ้าที่ตำรวจทางเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆมาเนี่ยจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ